สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ AdminPong ที่อยากจะมาชวนพูดชวนคุยกันเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายแบรนด์ หลากหลายรุ่น แล้วก็หลากหลายประเภทการใช้งานนะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้มีโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกมากันแบบเพียบ เป็นกองทัพ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีรุ่นใหม่เนี่ยทยอยออกมา เรื่อยๆอีกนะครับ บางรุ่นเองก็อาจจะพร้อมขายเลยทันที อย่างเช่นตัวพวก ROG นะครับ Strix G16 G18 หรือว่าตัว Scar เป็นต้นผมเองก็รีวิวตัว Strix Scar 16 ไปแล้ว แล้วก็กำลังทำรีวิวตัว G18 อยู่นะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะมาชวนคุยกับตัว ROG Zephyrus G16 นับว่าเป็นหนึ่งโน้ตบุ๊ก gaming อีกหนึ่งสายที่ถ้าตัว Strix Series เนี่ยเขาเน้นเรื่องของ performance นะครับอาจจะมีไฟ RGB จัดเต็มเลยตัวเครื่องอาจจะหนาและหนักหน่อย แต่ในกลุ่มของตัว Zephyrus Series นะครับอย่างตัว G16 ตัวนี้ บอกเลยว่าเขามีการ redesign ใหม่หมดจดเลยครับ สวยงาม น่าใช้มาก ๆ เลย ความบาง 14.9 มิล ความเบา 1.85 กิโลกรัม หน้าจอ 16 นิ้ว Mini LED 2.5K 210 Hz นะครับ สเปคเนี่ยเป็น Core Ultra 9 บวกกับตัว RTX 4090 เป็นตัวสเปคท็อปสุด แต่ในการขายจริงก็อาจจะลดหลั่นลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาคาดการณ์เชื่อว่าน่าจะมีแตะ 100,000 บาท ถ้าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ว่าระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับ สบายสบายสไตล์เพื่อนกันถือว่ามา เรียกว่าอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กใหม่ๆนะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องของตัวสเปคใหม่ๆต่างๆด้วย อย่างตัว Intel Core Ultra ถือว่าเป็น CPU ยุคใหม่อย่างแท้จริงนะครับ กับการที่มีตัว NPU นะครับ มี AI ในตัว มีตัวเร่ง AI ในตัวสิใช้คำนี้นะครับทำให้ในการใช้งานจริงๆ บอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกๆ อย่างในยุคนี้ เล็กลงนะครับ เทคโนโลยีที่เล็กลง แบตเตอรี่ยาวนานขึ้น การ์ดจอ on chip ก็เป็น Intel Arc ที่แรงขึ้นนะครับ ส่วนตัว RTX 4090 ที่เป็นการ์ดจอ ก็บอกเลยว่ามันก็เหมือนกับรุ่นปีก่อนๆปีที่แล้วแล้วกันนะครับ คือมันยังแรงอยู่ ถามผม ผมไม่ NVIDIA จะออกใหม่ทำไม ตัวเก่ายังแรงอยู่เลยนะครับ ยังขายได้ โอเค พูดถึงตัวภาพรวมก่อนนะครับสำหรับตัว ROG Zephyrus G16 เนี่ยก็ถือว่าเป็นการต่อยอดมาจากรุ่นก่อนๆรุ่นแรกๆจะเป็น G15 แล้วก็เป็น G16 ที่มีตัวข้างหลังเนี่ยเป็นแบบ Prism ก็มีเป็นแบบ Anime Matrix ก็มีนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เขามีการ redesign นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยพรีเมียมขึ้นนะครับ น้อยแต่มากให้ความสวยงามทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ผ่านกระบวนการ CNC เนี่ยเป็นอย่างดีเลย และนะครับมาพร้อมกับตัว iconic ใหม่นะครับ ที่เป็น slash light นะครับ จะไม่ใช่ตัว Anime Matrix และที่แบบเป็นโซนด้านบนที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ เยอะแยะ เขาเน้นความเรียบง่ายขึ้นก็เป็นตัว slash light นะครับ แต่ก็มีการปรับได้นะ ประมาณหนึ่งเหมือนกัน มีเรื่องสองสีนะครับ สีขาวแล้วกัน แล้วก็ตัวสีดำนะครับ เรียกว่า ตามสไตล์เขาเลย ชื่อสีเทาสีดำเนี่ย ชื่อว่า Eclipse Grey ส่วนสีขาวเนี่ย ชื่อว่าผมจำไม่ได้ ขออภัย ผมขอเช็คก่อนสิผมบอกชื่อไหม ชื่อสีอะนะ ชื่อสี อ่ะเดี๋ยวไปดูพิมพ์แล้วกันนะครับ โอเค แน่นอนนะครับมาห้องตัว Windows 11 ที่รองรับตอบโจทย์การใช้งาน AI แบบจัดเต็มนะครับ ทั้งตัวเขาเองก็มี Copilot ด้วยแหละนะ การ์ดจอ CPU นะครับ ถือว่าแรงโคตรๆเลยทีเดียว เข้าคู่อย่างดีนะ แต่ก็เรียกว่าอาจจะเป็นแรงเป็นรองตัวที่เป็นรหัสตัว CPU HX นะครับ ก็แน่นอนเขาวาง line up แบบนี้ การ์ดจอก็เหมือนกัน ค่า TGP เนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงถึง 175 วัตต์ ผมดูอันนี้เขาไม่ได้บอก แต่ผมคาดการณ์ว่าก็น่าจะประมาณ 100 วัตต์ขึ้นไปแหละนะครับ หน้าจอเป็น OLED อันนี้ค่อยว่ากัน ระบบความร้อนนะครับก็เป็น Intelligent Cooling Vapor Chamber นะครับ Liquid Metal Arc Flow Fan ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกัน อันนี้จะเป็นส่วนตัวฝาหลังที่เรียกว่าสามารถแสดงได้แบบหลากหลายแหละ จะเป็นแอนิเมชันขยับไปมาหรือว่าไฟนิ่งๆก็ทำได้ เดี๋ยวขอดูตัวจริงก่อนนะครับในส่วนนี้เขาเคลมตรงนี้ผมว่าน่าสนใจคือว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้การ์ดจอ 4090 แต่บางเฉียบแค่ 14.9 มิลลิเมตรหรือว่า 1.49 เซนติเมตรนะครับ CNC Aluminum Chassis นะครับ สเปคCore Ultra 9 185H อันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วของค่า TDP 45 วัตต์ในวันนี้นะครับ มีการทำงานที่เรียกว่ามี core 3 อย่างนะครับ มี P core E core แล้วก็ LPE core อีกทีหนึ่ง มี NPU Neural Processing Unit ในการช่วยการทำงานเร่งการทำงาน AI ต่างๆนะครับ เอาว่าล้ำที่สุดแล้วในตอนนี้ ตอบโจทย์แหละคนที่เป็นสายงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น gaming ทำงานแบบเล่นเกมทำได้เนาะ Creating หรือว่า Productivity นะครับ เหมาะทั้งหมดเลย คือดีไซน์เนี่ยมันดูไม่ได้แบบ gaming จ๋าๆ อย่างพวก Strix นะครับใช้แล้วเวลาที่เราพกไปทำงานเนี่ยมันดูเรียบหรู ใช่ไหม ดูเป็นทางการเหมือนกัน จบงานแล้วแล้วก็เล่นเกมกันไป พวก Ray Tracing พวก DLSS 3.5 อันนี้ก็ข้ามแล้วกันนะครับ เอาว่าดีแน่นอน Copilot ก็ built in กับตัว Windows 11 เลย เฮ้ย เจ๋งดีเจ๋งดีนะครับ อื่นๆ storage ก็ up to 2 TB เป็น PCIe 4.0 นะครับ มี 2 สล็อตแหละ RAM on board มาเลยนะ LP DDR5X นะครับ bus 4 bus 7467 MHz แล้วก็ up to แค่ 32 GB นะครับ ฟังดูน้อยไหม ผมว่าก็ไม่น้อยหรอก 32 GB ก็ใช้งานยาวๆ เหลือๆ แล้วนะครับ มี MUX Switch ในการบังคับใช้งานการ์ดจอแยกอย่างเดียวได้เพื่อความแรงนะครับ OLED is here นะครับ ก็เป็นแบบ ROG Nebula Display นะครับรองรับการทำงานที่มันเหนือชั้นนะครับ ความละเอียดเป็น 2.5K หรือว่า Quad HD Plus นะครับ Refresh Rate 210 Hz P 300%รองรับพวก NVIDIA G-Sync ด้วย Dolby Vision คือเป็นหน้าจอที่ perfect ทุกอย่างทำงานเล่นเกมทำงาน Creator ผมว่ามันเป็นหน้าจอที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ใช่ไหมล่ะ OLED 240 Hz หาไม่ได้ง่ายๆ บอกเลยนะครับ เพราะปกติแล้วมันจะจบที่ 110 Hz เป็นหลัก ที่เป็น OLED นะ Contrast 1 ล้านต่อ 1 resolution ข้ามแล้วกันในส่วนนี้นะครับ ระบบความร้อนนะครับ Liquid Metal Vapor Chamber นะครับ พัดลม 3 ตัว ไตแฟนนะครับ ก็เรียกว่าหายห่วงจัดเต็มในส่วนของตัวชุดระบายความร้อน ถ้าเป็น 4080 4090 จะเป็นตัว Vapor Chamber แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นที่เป็นพวก 4050 6070 เนี่ยจะเป็น Heat Pipe นะครับ มีการทำงานแบบเรียกว่า0 เดซิเบลนะครับ เรียกว่าพัดลมไม่ต้องหมุนก็ได้ เอาอยู่แน่นอน ช่องน้ำร้อน ช่องดูดอากาศใหญ่มี dust filter นะครับ ดักฝุ่น ต่อมานะครับ อันนี้จากมุม top ด้านบนก็จะเห็นถึง layout ตัวคีย์บอร์ดแบบใหม่ มันเป็นโน้ตบุ๊ก 16 นิ้วที่ไม่มีnumpad แต่มีการติดตั้งตัวลำโพงนะครับ ซ้ายและขวา แล้วก็วูฟเฟอร์ไว้ด้วย รวมทั้งหมด 6 ตัว Touchpad ขนาดใหญ่แบบเต็มผืนทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นเลยเห็นไหม มันกินพื้นที่ palm rest ด้านบนแล้วก็ด้านล่างหมดเลยนะครับ มีปุ่ม hotkey ตามสไตล์ ROG เหมือนเดิม แล้วก็มีปุ่ม power ที่สวยงามนะครับ แล้วก็แบบ premium glass ด้วยมั้ง ผมไม่แน่ใจนะมันเป็นยังไง เพราะว่าอาจจะเป็นแบบผิวกระจกเหรอ ให้ความดูดี Video Hello มีนะครับ ด้วย IR Camera สแกนใบหน้า เข้าใช้งาน Windows 11 นะครับ แล้วก็มีกล้องเว็บแคมเป็น Full HD นะครับ Aura Sync ไฟคีย์บอร์ด แล้วก็ผมดูคีย์บอร์ดและเหมือนจะเป็น Layout แบบใหม่ ทำให้ผมนึกถึง MacBook สมัยเมื่อ 10 ปีก่อนๆนะ พอนึกออกปะ Layout ประมาณเนี้ยผมจำปีไม่ได้นะ แต่ว่าประมาณปี 2000 อะไรอย่างเงี้ย เออ นะ Hinge ก็ดูแข็งแรงดีนะครับ Keycap ก็ใหญ่ ตัวเครื่องนะครับ Sleek Design ก็คือเน้นความบางความเบาเลย สีสัน โอเค Eclipse Grey กับ Platinum White ดูดีเนาะ ผมโคตรอยากเห็นตัวจริงอะ่ะ คือมันตรงสเปคผมมากเลย ถ้าบอกว่าถ้าผมจะซื้อโน้ตบุ๊ก gaming 16 นิ้วสักเครื่องนะ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็น choice แรกของผมเลยก็ว่าได้ในวันนี้ เพราะมันดูดีจริง ๆ นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ต่างๆ นานา อันนี้เดี๋ยวมีรีวิวตัวเต็มค่อยว่ากัน slash light นะครับ lighting ผ่านกระบวนการ CNC ขึ้นรูปด้วยเครื่องจักรเป็นอย่างดี precision craftsmanship เรียกว่า ได้ความแบบ พิถีพิถันแม่นยำนะครับ ยิงด้วยเลเซอร์มั้งอันเนี้ยนะครับทำเป็นตัวรูลำโพงเนี่ยตรงเนี้ย ลำโพงนะครับ ก็เป็นแบบ 6 ตัว ก็เรียกว่าผมว่าเสียงเนี่ยดีกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปชัดเจน ใครต้องการโน้ตบุ๊กที่จอโคตรดีลำโพงโคตรดีเหมือนกัน ผมว่าตัวนี้ตัวจบได้เหมือนกันเลยนะครับ นี่ไง เป็นวูฟเฟอร์แบบ2 layer มั้งนะครับบนล่าง แล้วก็ตัว speaker ปกติอยู่ซ้ายและขวาไมโครโฟนแบบ 3D Mic Array นะครับตัดเสียงรบกวนแน่นอนระบบเสียงก็เป็น Dolby Atmos นะครับ มีเรื่องของตัว AI Noise Cancellation โอเค น้ำหนัก 1.85 กิโลกรัมแบตเตอรี่ 90 วัตต์อาวคาดว่าน่าจะใช้งานได้หลายชั่วโมงนะครับ แต่ตัวเครื่องนี่เบาแน่ๆ ถือว่าเป็น 16 นิ้วตัว gaming การ์ดจอแยกตัวแรงที่เบาที่สุดรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ชาร์จไฟกลับได้ไวนะครับ Wi-Fi 6E เอ๊ะ ไม่ 7 เนาะ แต่ 6E ก็ได้แหละ ความบาง 14.9 มิลลิเมตร หรือว่า 1.49 เซนติเมตรนะครับ อ้อพอเชื่อมต่อผมโคตรชอบอะ ยังไงอะเหรอ ช่องต่ออะแดปเตอร์หัวกลมไอหัวสี่เหลี่ยมนะครับ HDMI 2.1 Thunderbolt 4 USB Type A ช่องต่อฟังและไมค์ อีกด้านหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกด้านหนึ่งเป็น SD card reader ตัวเต็มนะครับ แล้วก็ USB Type A แล้วก็ USB Type C อีกหนึ่งช่องนะครับ ซอฟต์แวร์หมดแล้วประมาณนี้แล้วกัน bundle ก็อันนี้ก็เฉยๆนะครับทั่วไปนะครับ สเปคอื่นๆนะครับ ที่อยากจะพูดถึงการCPU ผมขยายหน่อยเนาะ CPU Core Ultra 9 การ์ดจอ 4090 AI Boost NPU บอกไว้แล้วเนาะหน้าจอนะครับหน้าจอโคตรเทพอ่ะ จริงๆนะ แรมเป็นแบบ 16 กิก 2 ตัว LP DDR5 X นะครับ น่าจะอัพแรมไม่ได้แหละแน่ๆนะครับแน่ๆผมว่าก็รู้จักความบางและไม่น่าได้นะครับ Storage 2 เทอาจจะเป็น1สล็อตเหรอ แล้วก็ใส่ 2 เทไปเลย น่าจะเพราะเขาไม่ได้บอกส่วนขยายว่ามีกี่สล็อตอ่ะเนาะหรืออนุมานว่าคีย์บอร์ดอ่ะเป็นแค่ไฟสีขาว 1 โซนเท่านั้นนะครับ เว็บแคม Full HD IR Pera นะครับระบบเสียงนู่นนี่นั่นWi-Fi 6E Bluetooth 6.3 แบตเตอรี่ก็4วัตต์อาวอะแดปเตอร์240 วัตต์นะครับ Aura Sync มี Slash Lighting ก็คือไฟตรงด้านหลัง น้ำหนัก 1.95 1.95 กิโลกรัม เดี๋ยวนะ ทำไมข้างหน้ามันบอก 1.85 วะ นี่ผมก็เจอกับเพื่อนๆพร้อมๆกันเลยนะครับ ขออนุญาตนิดนึง ใช่ไหม มันบอก 1.85 ปะ ตรง สรุปเท่าไหร่กันแน่ เนี่ย ข้างหน้าบอก 1.85 ใช่ แต่ในนี้บอก 1.95 คืออะไรวะ อ๋อ โอเค ถ้าตัว 1.85 เนี่ย จะเป็นในส่วนของตัวการ์ดจอที่เป็นพวก 40 50 ถึง 70 เพราะว่ามันใช้เป็นตัว Heat Pipe แต่ถ้าเป็น Vapor Chamber นะครับ มันจะมีมวลที่มากกว่าแล้วกัน น้ำหนักก็เลยมากกว่า พวก 4090 แล้วก็ 4080 โอเค เข้าใจตรงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของตัวเครื่องว่าดีไซน์เป็นยังไงสี Eclipse Grey กับตัว Platinum White นะครับ ส่วนตัวก็สวยนะ ถือว่าพัฒนามาจากรุ่นก่อนได้ดีเลย ขอชื่นชมนะครับ ด้านล่างตัวเครื่อง ปิดท้ายที่ตัววิดีโอก็แล้วกันนะครับ จริงๆมีทั้งตัวที่เป็นวิดีโอ present นะครับ แบบนี้ ของตัว Craftsmanship ต่างๆ ชอบดูนะ ผมชอบดูพวกนี้มันเป็นแบบ storytelling ของเขาอะว่าเขาตั้งใจทำ ROG Nevada Display OLED Panel Slash Lighting ก็ดูสวยดี มันลดทอนกว่ารุ่นก่อนๆแหละ นี่แค่นี้เลยแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็จะมีตัว Unboxing แบบเก๋ๆนะครับ Production อลังการ ในกล่องก็นี่แหละ Power Cord แล้วก็ตัว Adapter ถ้าถามผมอะ มันถือว่าณวันนี้เป็น โน้ตบุ๊กที่เซ็กซี่มาก ถ้าผมซื้อเองนะ ผมอยากได้เป็นสีนี้แหละ นะครับ Platinum White มันดูหรูดี ดูเท่ดี เล่นเกมดีทำงานได้จอโคตรอย่างเทพ ส่วนไฟข้างหลังว่าจะเปิดให้เปิดก็แล้วแต่ ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็ไฟคีย์บอร์ดแม้จะเป็นสีขาวสีเดียว แต่ส่วนตัวผมก็คิดว่า ผม happy แล้วนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว ASUS ROG Zephyrus G16 นะครับ ประจำปี 2024 ถ้าผมมีโอกาสได้รีวิว ทาง ASUS เปิดตัวและเป็นทางการ เดี๋ยวมาว่า กันอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคน อยากได้โน้ตบุ๊กที่มันแบบ เจ๋งอ่ะ ตัวนี้ก็ถือว่า น่าซื้อมากๆเลยนะครับ แม้ว่าราคาจะสูงหน่อย อาจจะเริ่มต้นที่100,000 บาท หมายถึงตัวท็อปสุดที่100,000 บาท แล้วก็อาจจะมีลดหลั่นลงมาเป็น 90,000 80,000 70,000 ไม่แน่ใจว่าตัว ASUS ไทยจะนำสเปคตัวไหนเข้ามาขายบ้างนะครับ สำหรับในวิดีโอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ